สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่แปลงรูปมาจากเศษวัสดุไม้เก่าเหลือใช้ จนกลายมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้สุดคลาสสิกที่ถูกอกถูกใจคุณผู้ชมกันค่ะ
ผมรักคุณค่ะ ที่ร้านเรามันจะมีเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้สำหรับ outdoor นะคะ ก็จะมีเป็นพวกศาลา มีโต๊ะ มีม้านั่ง ซึ่งมีค่อนข้างหลากหลายอะค่ะ ตัวนี้มันเป็นงานโอท็อปพื้นบ้านอยู่แล้วนะคะ มันจะมีดีไซน์เดิมๆเลย แต่ว่าเน้นในเรื่องของดีไซน์ที่ให้มันร่วมสมัยทันกับปัจจุบัน จุดเด่นก็จะเป็นพวกไม้เนื้อแข็งที่เรารื้อมาจากบ้านเก่า เราจะใช้เป็นพวกไม้แท้ ซึ่งตัวนี้ลูกค้าก็จะสามารถมาดูได้เลยจากหน้าร้าน ถ้าลูกค้ามีข้อมูลหรือว่ามีความรู้ทักษะทางด้านไม้ เขาก็จะดูออกเลยว่าอันนี้เป็นไม้อะไร เป็นไม้อะไรบ้าง ดีไซน์ที่เราทำขึ้นมาใหม่ก็คือจะเป็นศาลาชิงช้า ซึ่งศาลาชิงช้าเนี่ยถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนเนี่ยมันจะค่อนข้างติด ตอนนี้เราจะขยายพื้นที่ก็คือจะใหญ่กว่ารุ่นเดิมที่เด่นเลย เราจะ ใช้พนักพิงที่ทำมาจากอะไหล่ล้อเกวียนทั้งหมด เหมาะกับ คนทุกประเภทนะ จริงๆแล้วเพราะว่าแต่ละบ้านทุกบ้านเนี่ยเขาจะมีสวนอยู่แล้ว มีระเบียงบ้าน ซึ่งตัวนี้คนที่ชอบธรรมชาติเขาก็จะเลือกไม้ หนึ่งเลยคือมันดูแล้วมันมีความแตกต่างระหว่างวัสดุตัวอื่น ไม่แข็งดูแล้วมันเป็นธรรมชาติ 2 เรื่องของการซ่อมแซม เราสามารถซ่อมแซมได้เอง ซึ่งปกติแล้วถามว่าซ่อมยากไหม มันก็ไม่ยากสำหรับคนที่พอจะมีพื้นฐานความรู้บ้างอะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เหล็กหรือพวกอัลลอย มันถ้าจะซ่อมเองมันก็คงจะยาก ค่าใช้จ่ายก็สูงด้วย วัสดุส่วนใหญ่หลักๆเลยก็คือไม้นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นพวกงานไม้เก่า ไม้เต็งประดู่ ไม้แดง มะค่า ซึ่งไม้พวกนี้มันสามารถตากแดดตากฝนได้โหจริงๆแล้วของเราค่อนข้างหลากหลายมากเลยนะ เอาหลักๆเลยก็จะเป็นพวกศาลา แล้วก็เป็นพวกโต๊ะ เก้าอี้ ตอนนี้ที่มีเพิ่มเข้ามาก็จะเป็น เตียงชายหาด เตียงปรับระดับ ซึ่งมันก็จะมีความหลากหลาย
จากวัสดุไม้เก่าที่ดูเหมือนกับว่าหมดอายุการใช้งานแล้วนำกลับมาชุบชีวิตให้ดูสวยงาม และมีดีไซน์ที่ถูกใจคนรักไม้ขนาดนี้ ว่าแต่ไม้เก่าๆที่เคยใช้แล้ว มันก็ต้องมีตำหนินะสิคะ แล้วเราจะจัดการกับตำหนินั้นอย่างไรคะคุณพี่
ของทุกอย่างมันมีอายุการใช้งานหมดอะค่ะ ขึ้นอยู่กับการดูแล 1 ใช้งานสมบุกสมบันแค่ไหน 2 ดูแลดีไหม ของทุกอย่างมันต้องบำรุงเนาะ ซ่อมแซมมันนิดนึง ที่ร้านเราอาจจะแนะนำสีย้อมไม้โดยตรง ถ้าเราใช้อย่างดีหน่อย มันก็จะสีสวย ยืดอายุการใช้งานของเนื้อไม้ ดูแลเนื้อไม้ ราคาขึ้นอยู่กับดีไซน์นะคะ ขึ้นอยู่กับขนาด ก็จะมีตั้งแต่1,000กว่าบาท 2,000 กว่าบาท ก็แล้วแต่ขนาด แล้วแต่ดีไซน์ พี่มั่นใจว่า 80% ชอบงานไม้ เพราะมันให้ feel ในเรื่องของความเป็นธรรมชาติ คนที่อยู่คอนโดอ่ะ ลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นเขาก็มาดูเป็นพวกโต๊ะเล็กๆ ไปวางระเบียง เป็นของเล็กๆน้อยๆ ไปแต่งห้อง ซึ่งทำมาจากงานไม้ มันก็จะให้ความรู้สึกที่กลับหาธรรมชาติมากขึ้น เพราะปกติทุกวันนี้ที่อยู่ก็อยู่กันเป็นรูปแบบของปูน ซึ่งดูแล้วให้ความแข็งเขาก็จะเอาพวกไม้เนี่ยไปตกแต่งเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดคนชอบงานไม้พี่ว่าเขาก็สามารถที่จะมาดูเพื่อเป็นไอเดียอย่างหนึ่งเนาะไม่ว่าจะสนใจในรูปแบบไม้หรือสนใจในรูปแบบไหน อาจจะมีมุมมองด้านไหนก็แล้วแต่มี taste แบบไหนก็แล้วแต่แต่ขอให้เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งละกันสำหรับ product ของไม้ยินดีให้คำปรึกษานะคะ
ด้วยฝีมือบวกความคิดสร้างสรรค์ของผู้ผลิตทำให้วัสดุไม้ที่ใครหลายๆคนคิดว่าไม่มีค่าแล้วนำกลับมาต่อยอดจนกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้สุดคลาสสิกแถมยังเพิ่มมูลค่าและยังถูกอกถูกใจคนรักการแต่งบ้านอีกด้วยแบบนี้คงตอบโจทย์สาวๆหลายคนเลยใช่ไหมคะ